ทีมชาติเยอรมันประกาศเตรียมเปลี่ยนสปอนเซอร์ชุดแข่งจาก อาดิดาส ไปเป็น ไนกี้ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งนั่นก็ทำให้โรเบิร์ต ฮาเบค ที่เป็นรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังออกโรงวิจารณ์ว่าขาดความสำนึกรักบ้านเกิด โดยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เด เอฟ เบ หรือสมาคมฟุตบอลเยอรมันได้ประกาศยุติความสัมพันธ์กว่า เจ็ดสิบ ปีกับทาง อาดิดาส ผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาชื่อดังจากประเทศเยอรมันเพื่อเปลี่ยนไปใช้ ไนกี้ แบรนด์อุปกรณ์กีฬาสัญชาติอเมริกัน โดยทางสมาคมได้เซ็นสัญญากับ ไนกี้ เพื่อใช้สปอนเซอร์บนเสื้อในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันสามสิบสี่ โดยพวกเขาได้ระบุเหตุผลว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดในแง่ของเศรษฐกิจ ซึ่งสื่อต่างๆก็คาดการณ์ว่าทางสมาคมน่าจะได้เงินค่าตอบแทนที่มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรต่อปี ในขณะที่ทาง อาดิดาส ได้ให้ในปัจจุบันนั้นอยู่ที่เพียงแค่ ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีเท่านั้น หลังจากมีประกาศจากทางสมาคมก็ทำให้รัฐมนตรีฮาเบคได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันคงเป็นเรื่องที่ยากที่ผมจะจินตนาการเสื้อแข่งของทีมชาติเยอรมันแบบที่มีสามขีดของ อาดิดาส เพราะสำหรับผมแล้วสัญลักษณ์ของ อาดิดาส คือสิ่งที่อยู่คู่กับทีมชาติเยอรมันมาโดยตลอด และเป็นส่วนหนึ่งในเอกลักษณ์ของประเทศ พูดตามตรงก็คือผมต้องการเห็นความรักชาติและท้องถิ่นมากกว่านี้ ในขณะเดียวกันศาสตราจารย์คาร์ล เลาเตอร์บัช รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นอีกคนที่ไม่เห็นด้วยกับสมาคมฟุตบอล โดยเขาได้เขียนข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่าทีมชาติของพวกเราจะไม่มี อาดิดาส อยู่บนเสื้ออีกต่อไป และเปลี่ยนไปใช้บริษัทของอเมริกันแทน ผมคิดว่านี่มันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกำลังทำลายประเพณีและความรักบ้านเกิด ทัพอินทรีเหล็กเยอรมันอยู่คู่กับ อาดิดาส มายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี หรือตั้งแต่ศึกฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นั่นก็เท่ากับว่าฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายที่ทีมชาติเยอรมันจะสวมชุดแข่งตาสามขีดของ อาดิดาส นั่นเองล่ะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ